สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาแต่งเสื้อลูกไม้กันนะคะ เดี๋ยว มาดูว่าวิธีการแต่งดอกนะคะ วิธีการแต่งดอกเสื้อลูกไม้เราแต่งกันอย่างไร อันนี้เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ ทีนี้ที่เราจะแต่งช่วงขอบเอวนะคะ แล้วก็ช่วงชาย ที่เราต่อนะคะ ช่วงชายที่เราต่อเราเซาะแล้วก็เอาลูกไม้มาแต่ง อันนี้แต่งแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแต่ตรงนี้ที่เราจะเอาลูกไม้มาใส่ แล้วก็รอบคอ นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อลูกไม้รอบคอ เสื้อคอปีน คอกลมปีนนะคะ เดี๋ยว ครูพินิจก็ จะทำให้ดูว่าวิธีการแต่งลูกไม้แต่งอย่างไร เราซ้อลูกไม้ที่เหลือเศษนะคะ เราลูกไม้ที่เหลือเศษจากการตัดมาแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนที่เหลือเราใช้อะไรไม่ได้ เราสามารถที่จะเอามาตกแต่ง นะคะ ลูกไม้ชิ้นนี้ก็เป็นสี อ่อนๆ นะคะ เนี่ยเราสามารถที่จะซ้อดอกออกมานะคะ เราสามารถที่จะซ้อดอกออกมาแล้วก็แต่งให้มันเป็นธรรมชาติ ให้มันกลมกลืนกับลูกไม้นะคะ แต่เราจะแต่งปิดช่วงตะเข็บ ปิดช่วงตะเข็บที่ เห็นว่าไม่สวยก็เลยเอาลูกไม้ไปใส่แทนนะ ตรงนี้ก็ อยากจะให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการแต่งลูกไม้แต่งอย่างไร นะคะ ตรงนี้ก็มันเป็นศิลปะเหมือนกัน นะคะ เป็นงานศิลปะที่เราจะ สามารถ ใช้มาทำในงานผ้านะคะ งานตัดผ้าก็คืองานศิลปะ นะ ดูหน้ามืดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะ มันเป็นงานศิลปะที่เราจะ สามารถ มาตกแต่ง ได้หมดเลยนะคะ มันไม่เข้าที่เข้าทาง หน้าจอมันแคบ นะ เนี่ยค่ะวิธีการแต่ง เราใช้เข็มหมุดกลัดก่อนนะคะ ใช้เข็มหมุดกลัด แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราหาช่อใส่เสร็จนะคะ เราใส่ช่อเสร็จ เนี่ยมันอาจจะกลมกลืนมองไม่เห็นนะ เราใส่ช่อเสร็จแล้วเราใช้ตรึงกับมือนะคะ เอาใช้สอย ถี่ๆนะคะ ใส่ที่ ช่อดอกที่เราแต่งกับเสื้อ ตรงนี้เราสามารถที่จะปกปิดรอยต่อได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ ต้องอาศัยความละเอียดนิดนึง นะ เพราะว่างานผ้า ทำได้หมด งานผ้าเราสามารถที่จะตกแต่งได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะใช้หัว ในการตกแต่งนะคะ นี่ไงด้านข้างเห็นไหมคะ ตรงชายนี้เราใส่แล้วนะคะ ด้านในนี้เราใส่ผ้าแก้ว ใส่ผ้าแก้วชั้นในแล้วก็ลูกไม้ทับบนนะคะ มันก็เลยแววแวว สวย นะคะ ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกด้านหนึ่ง อ๋อ ด้านนี้ก็เสร็จแล้ว เอาเหลืออีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเอางานมาแต่ง เก็บรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เจ้าของร้านต้องแต่งเองนะคะ เพราะว่า ช่างเย็บก็ เขาก็เย็บให้อย่างเดียว นะคะ เย็บให้อย่างเดียว โดยที่ถ้ามีการตกแต่งหรือว่าแต่งดอกแต่ง ลูกไม้อะไรต่างๆ ต้องมาแต่งเองนะคะ ฉะนั้นเราเจ้าของร้านจะต้องมีศิลปะในการแต่ง ตรงนี้นิดนึง มันเป็นงานที่ละเอียดนะคะ ต้องอาศัยเวลา เราจะทำแบบรีบๆไม่ได้นะคะ นี่ไงได้แล้ว จะมองยากนิดนึงเพราะว่า มันกลมกลืนไปหมด นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดู ใกล้ๆนะคะ ยกหุ่นมาให้ดูเลย นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อจะย้วยนิดๆ เพื่อที่จะอำพราง สะโพกของลูกค้านะคะ เราสามารถแต่งย้วยได้เลย นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ เหลือแต่ตรึงนะคะ เรามาดูตัวนี้กัน อีกตัวหนึ่งนะคะ สีเหมือนกัน ซึ่งผ้า เสื้อตัวนี้เป็นผ้าไหม เป็นงานหลักนะคะ แล้วก็เอาลูกไม้ที่เหลือจาก การตัดเสื้ออีกตัวหนึ่ง เหลือจากตัวนี้มาแต่งกับผ้าไหม นะคะ ที่ เหลือผ้าไหมชิ้นนี้เราตัดคู่กับผ้าถุง ถูกไหมคะ ตัดผ้าถุงเสร็จแล้ว แล้วก็ ผ้าไหมเหลือ แล้วก็มาแต่งกับลูกไม้ที่เหลือ เราได้เสื้ออีกหนึ่งตัว สวยไหมเสื้อตัวนี้สวยนะคะ เพราะว่าเราเอาลูกไม้มาแต่ง ลูกไม้มาแต่งช่วงชายนะคะ ช่วงรอยต่อตรงนี้ ลักษณะย้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้เอาผ้าแก้วไว้บน ผ้าไหมไว้ล่างนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเงาเงานิดนึง แล้วก็ความเด้งของผ้าไหมมันจะแข็งกว่าลูกไม้นะคะ เพราะตัวนี้มันจะทำให้ตรงย้วยจะแข็งนิดนึง แล้ว เราจะต้องแต่งช่วง ลูกไม้ด้านบนนะคะ แต่งช่วงลูกไม้ด้านบนช่วงหน้าอก ตรงนี้นะคะ เพราะว่าลูกไม้ตรงนี้เราไม่ได้เย็บติด เราใช้ลูกไม้มาแต่ง ลูกไม้มาแต่งแล้วก็เราเอาตัด ดอกมาใส่แซมแซมนะคะ มาใส่แล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นแนวแหลม ช่วงคอก็เป็นคอปาดนะคะ คอปาดนี่เราสามารถที่จะเอาลูกไม้มาใส่ เอาดอกนี้แหละเอาดอกที่เหลือนะคะ เอามาแต่งรอบคอด้วยนะคะคอหน้าคอหลัง อันนี้คือด้านหลังนะอันนี้คือด้านข้าง ด้านข้างที่เราแต่งลูกไม้นะคะอันนี้คือด้านหลัง เห็นไหมคะเสื้อตัวนี้หรูมาก เชื่อไหมคะว่าเศษลูกไม้ ที่เหลือจากตัดเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ นี้เรากลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่ง เรากลัดเข็มหมุดเอาไว้ เมื่อได้ระดับแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาใช้มือตรึงกับมือนะคะใช้สอยเอานะคะ เนี่ยนี่คือด้านหลังก็แต่ง แนวเดียวกับด้านหน้านะคะ ปิดรอยต่อหมดเลย แล้วก็ช่วงนี้จะแหลมช่วงคอหลังก็จะแต่งใส่ดอกนะคะสรุปว่าเสื้อตัวนี้ก็คือ เสื้อตัวนี้จะมีการตกแต่งเยอะกว่า อีกตัวหนึ่งนะคะเสื้ออีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าลูกค่ะ เป็นเสื้อลูกไม้ ทั้งตัว แต่งน้อยกว่าเสื้อตัวนี้นะคะตัวนี้จะใช้เวลาเยอะกว่าฉะนั้น เราเวลาเราตัดเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ค่าตกแต่งตรงนี้เราจะคิดต่างหาก อยู่ที่งานมากงานน้อยนะคะเมื่อเราคิดค่าตัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือค่าตัดก็คือปกติ แต่ว่าถ้ามีแต่งลูกไม้อย่างนี้เราค่าเสียเวลานะคะ ตัวหนึ่ง ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะคะ เราจะต้องคิดไปตามงานว่าแต่งงานมากหรืองานน้อยตรงนี้ นะคะเอาความรู้ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่า วันนี้ครูพินิจ ติดงานนะคะเนี่ยทำงานนี้ยังไม่เสร็จเลย แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้ครูพินิจก็ฝากคลิปดีๆที่ครูพินิจทำไว้แล้วก็อยากจะ นี่งานของลูกค้านะคะอยากจะให้เพื่อนๆดูว่า ผลงานของครูพินิจ ระดับไหนนะคะ ฉะนั้นให้ดูผลงาน บางทีบางคนไม่รู้ว่าผลงานของครูพินิจแบบไหนอยากจะให้ดูว่าผลงานที่ครูพินิจที่ร้านที่ทำอยู่นะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือนี่แหละลูกค้าประจำเยอะ แต่ว่าครูพินิจก็ไม่ได้รับเยอะแล้วก็คือจะแบ่ง เวลามา สอน ด้วยนะคะแล้วก็คือที่ทำอยู่ก็เป็นลูกค้าประจำเท่านั้นเอง นะคะตรงนี้ความรู้ดีๆถ้าใครสนใจตรงนี้นะคะ งานตกแต่งงานผ้าลูกไม้หรืออะไรต่างๆครูพินิจมีความรู้มีประสบการณ์ส่วนใหญ่แล้ว ก็คือ งานที่ร้านนะคะจะเป็นผ้าไหมกับผ้าลูกไม้เยอะ ส่วนผ้าธรรมดาหรือผ้าฟอร์มจะไม่ค่อยมี นะคะ แสดงว่าลูกค้าเขาก็ไว้วางใจที่จะให้เราทำ โดยที่เขามั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำชุดของเขาออกมาได้สวยนี่คือชุดไปงานแต่งงานนะคะ คือชุดที่ไปงานแต่งงานถามว่ามีความสำคัญไหมสำคัญนะคะถ้าชุดใส่ออกมาใส่ไม่สวยก็คือเท่ากับว่าณวันนั้นที่เขาต้องสวยเขาไม่สวย นะคะฉะนั้นลูกค้าที่มาตัดกับเราก็คือลูกค้าประจำลูกค้าประจำที่เขาจะต้องให้ความไว้วางใจ กับเรา แล้วผ้าดีๆที่เขามาตัดถามว่าลูกไม้ผ้าไหมนี้ ลูกไม้ไม่เท่าไหร่ ผ้าไหมหลาเท่าไหร่นะคะคือชุดนี้หลายตังค์นะคะมีผ้าถุงสำเร็จที่ตัดเสร็จแล้วแล้วก็คือมีลูกไม้ที่กำลังแต่งอยู่ตรงนี้นะคะ2ชุด นะคะ เดี๋ยว เมื่อแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เอามาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า วันนี้ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวป้านี่ต้องรีบ แต่งเสื้อ2ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยว ไว้ครูพี่นิดแต่งตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึงนะคะตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ